สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ มีดาวพระพฤหัสค่ะ เดินโคจรถอยหลังข้ามมาอีกหนึ่งราศีเลยนะคะ เข้ามาอยู่ในภพการงานของชาวราศีเมษจะเกิดผลอย่างไรนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียด จิราขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ดวงดาวต่างๆที่ท่านผู้ชมได้มองเห็นนี้นะคะ เป็นดวงดาวที่โคจรในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ จีราไม่ได้เอาดวงของท่านใดท่านหนึ่งมาพยากรณ์โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการพยากรณ์ในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเอาไปปรับกับดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางจุดอาจจะตรงบางจุดอาจจะไม่ตรงนะคะ เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านนั่นเองค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ มีดาวมฤตยูนะคะ มาอยู่ตรงจุดนี้ ห้าถึงหก ปีแล้วนะคะ ดาวดวงนี้นะคะ เวลาเขาจะอยู่ที่ราศีไหน เขาจะกินเวลาถึง เจ็ด ปีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ตรงจุดไหนก็จะส่งผลยาวนาน ก็มีอิทธิพลต่อเอ่อในเรื่องของนั้นๆ ใน ห้าหก ปีมานี้เขาก็อยู่ที่ราศีเมษถูกไหมคะ ทับที่ลัคนาราศีเมษเลย เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษจะได้รับอิทธิพลของดาวดวงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อชาวราศีเมษช่วงระยะเวลา ห้าถึงหก ปีนะคะ บางท่านนะคะอาจมีเกณฑ์การผ่าตัด บางท่านอาจมีเกณฑ์อุบัติเหตุต่างๆ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การไปศึกษาสนใจในศาสตร์ลึกลับโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีเงาเฮงอะไรทำนองนี้ บางคนก็อาจจะสนใจในเรื่องทรงเจ้าเข้าผีเลยก็เป็นไปได้ค่ะ บางท่านนะคะก็อาจจะมีการวิจัยค้นพบสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี เกี่ยวกับไฟฟ้า เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ อย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ บางท่านนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การ เอ่อเป็นโรคร้ายในช่วงระยะเวลานี้ก็คือโรคของโควิดนั่นเองนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ จิราก็ขอพยากรณ์พูดถึงเรื่องของความรักไปเลยนะคะ เพราะดาว ประจำตัวของชาวราศีเมษคือดาวพระอังคารค่ะ ดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมนั้นเขาโคจรไปอยู่ในภพของคู่ครอง หรือภพของหุ้นส่วน หรือภพของเกี่ยวกับสถาบันการเงินนะคะ ก็ส่งผลอย่างไรก็หมายความว่าตรงจุดนี้จิราก็พยากรณ์ในเรื่องความรักเลยในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ให้ชาวราศีเมษให้ใจเย็นๆให้มากๆเลยนะคะ ดาวพระอังคารนี้ก็หมายถึงความใจร้อนนะคะ โดยปกติแล้วคนราศีเมษมักจะเป็นคนใจร้อนทำอะไรเร็วตัดสินใจไวแต่โกรธง่ายหายไวอะไรทำนองนี้เพราะจากตรงจุดนี้นะคะเราก็จะมองเห็นว่าเมื่อดาวตัวเองโคจรไปอยู่ในภพคู่ครองแล้วเป็นดาวพระอังคารและมีดาวพระพุธอยู่ตรงนี้ด้วยในเดือนตุลาคมก็หมายความว่าอาจจะมีเกณฑ์นะคะทะเลาะเบาะแว้งกันมีความขัดแย้งกันในเรื่องของความคิด และอีกดาวดวงหนึ่งที่ส่งผลตรงนี้ก็คือเห็นไหมคะดาวเจ้าเรือนของภพคู่ครองก็ไปอยู่ในเรือนมรณะเพราะฉะนั้นถ้า ดวงของใครนะคะไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเมื่อทะเลาะกันแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การเลิกล้างกันก็เป็นไปได้ในเดือนตุลาคมนี้หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การแยกกันอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะหรือบางท่านนะคะช่วงระยะเวลาของเดือนตุลาคมนี้ดาวคู่ครองนะคะโคจรไปอยู่ในมรณะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีการแยกกันอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องต่อไปนะคะที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องการเงินของชาวราศีเมษค่ะตรงจุดนี้นะคะมีดาวพระราหูค่ะโคจรมาอยู่ตั้งแต่วันที่สิบกันยายนปีหกสามแล้วนะคะดาวดวงนี้นะคะอยู่ตรงจุดนี้ประมาณหนึ่งปีครึ่งเพราะฉะนั้นยังส่งผลต่อไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหกห้าค่ะในช่วงของระยะเวลาที่จีรากล่าวมานั้นนะคะดาวพระราหูดวงนี้มาจากเรื่องของว่าโชคลาภเห็นไหมคะรายได้พิเศษที่เข้ามาแบบง่ายๆมาอยู่ในภพการเงินดาวพระราหูอยู่ตรงจุดไหนนะคะเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตรงจุดนั้นในเมื่อโอเคช่วงระยะเวลาที่จีรากล่าวมานั้นเขาอยู่ในภพที่การเงินถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการเงินทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะก็อยู่ที่พื้นดวงของชาวราศีเมษนะคะของแต่ละท่านดาวการเงินตรงนี้คือดาวพระศุกร์ในดวงเดิมของท่านนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งดีไหมถ้าได้ตำแหน่งดีก็หมายถึงว่า ส่งผลในแง่ดีในเรื่องของการเงินในช่วงระยะเวลาที่จีรากล่าวมานี้ค่ะ ดาวพระราหูนี้นะคะส่วนมากนะคะที่เป็นโชคลาภนี้จะหมายถึงอะไรจีรายกตัวอย่างให้ท่านพอมองเห็นภาพนะคะดาวราหูนี้เป็นดาวแห่งการมัวเมามอมเมาคือบางคนหลงไหลได้ปลื้มโดยที่ไม่มีเหตุผลเพราะฉะนั้นดาวดวงนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องสุรานะคะเรื่องอ่า สถานบันเทิงที่มีการบันเทิงเกี่ยวกับเหล้าบุหรี่ยาสูบหรือแม้กระทั่งยาเสพติดก็เป็นไปได้ค่ะหรือหมายถึงงานที่เกี่ยวกับ ดารงดาราก็ได้เห็นไหมคะบางครั้งเราหลงไหลได้ปลื้มโดยที่เราก็ไม่มีเหตุผลเช่นเดียวกันค่ะแล้วดาวดวงนี้หมายถึงการพนันนะคะการ ขายหวยขายเบอร์ซื้อหวยซื้อเบอร์ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะหรือจะเป็นของเก่าของมีตำหนิก็สามารถส่งผลประโยชน์ให้กับชาวราศีเมษท่านผู้ชมก็ลองเอาคำพยากรณ์ตรงนี้นะคะไปปรับกับดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าดวงของทุกท่านอาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึงทุกๆเรื่องก็เป็นไปได้ค่ะหรือบางท่านนะคะอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่จีราพูดไปนี้นะคะท่านก็สามารถที่จะมองให้เห็นเป็น รายได้เข้ามาก็เป็นไปได้ค่ะให้เอาคำพยากรณ์นี้นะคะไปปรับกับท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะและในเดือนของตุลาคมนี้นะคะดาวการเงินค่ะก็คือดาวพระศุกร์ดวงนี้โคจรไปเป็นประในภพมรณะก็หมายถึงว่าในเดือนตุลาคมนี้คนราศีเมษนะคะการเงินอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะเพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะเลยทีเดียวหรือสถาบันการเงินอาจจะไม่ยังไม่ให้เรากู้ก็เป็นไปได้หรือการเงินช่วงนี้พอมีเข้ามาก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยออกไป ในทำนองนี้ค่ะแต่อย่าท้อนะคะเพราะว่าดาวดวงนี้อยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมเขาเข้ามาคือวันที่สามตุลาจนถึงวันที่สามสิบตุลาเพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนเขาโคจรมาอยู่ตรงจุดนี้การเงินของชาวราศีเมษก็ดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะไม่ต้องท้อนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการงานค่ะ ตรงจุดนี้นะคะใน เรื่องของการงานของชาวราศีเมษมีดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะโคจรเข้ามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสามนะคะดาวดวงนี้อยู่ตรงจุดนี้สองปีครึ่งค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีเมษท่านใดนะคะในช่วงนี้นะคะสามารถหาลู่ทางอะไรที่ถูกแล้วก็ไปได้ถูกนะคะ ดาวดวงนี้การงานก็จะส่งผลให้ท่านยาวนานเลยทีเดียวค่ะการงานก็จะมั่นคงไปยาวนานเช่นเดียวกันเพราะดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายถึงความมั่นคงแต่ดาวดวงนี้นะคะคุณสมบัติของเขาก็คือเขาจะนำความทุกข์ความ เครียดและความลำบากมาให้เรา ดังนั้นชาวราศีเมษถ้ามีความขยันนะคะมีความขยันและมีความอดทนเป็นเลิศนะคะท่านก็จะประสบความสำเร็จในปีนี้ได้เช่นเดียวกันและเป็นปีเริ่มต้นของการสร้างเนื้อสร้างตัวของท่านได้เลยทีเดียวค่ะ ดาวดวงนี้นะคะในเมื่อเขาอยู่ตรงจุดนี้นะคะเขาจะส่งผลก็คือว่าเป็นงานที่เหนื่อยเครียดหนักดาว พระเสาร์ดวงนี้อาจจะหมายถึง งานทางด้านพวกเกษตรกรรมหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้ค่ะหรือหมายถึงงานที่เกี่ยวกับ สินค้าส่งออกทางพืชผลทางด้านการเกษตรหรือเกี่ยวกับงานก่อสร้างก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะเพราะดาวเสาร์เป็นดาวที่หนักหน่วงนะคะแต่พอมาในเดือนของตุลาคมนี้นะคะมีดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะโคจรมาอยู่ในเรือนของการงานของชาวราศีเมษด้วยส่งผลนะคะเมื่อดาวดวงนี้เข้ามาเจอกับดาวพระเสาร์ย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษนั่นเองค่ะ ส่วนจะเปลี่ยนแปลงในแง่ไหนนะคะท่านผู้ชมนะคะต้องเอาไปปรับนะคะต้องคอยสังเกตดูว่ามันเป็นอะไร แต่จะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะบางท่านนะคะการงานที่เคยหยุดชะงักไปชั่วระยะเวลาหนึ่งในช่วงของเดือนตุลาคมนี้การงานเริ่มมีเข้ามาค่ะหรือเริ่มอะไรทุกอย่างเริ่มมีการดำเนินการต่อไปได้แล้วนะคะหรือบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายงานของตัวเองไปสู่จุดใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆหรือบางท่านอาจจะโยกไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะถือว่าการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงท่านผู้ชมก็เอาตรงจุดในเดือนตุลาคมนี้นะคะเอาวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสค่ะรีบตักตวงเลยนะคะถ้ามองเห็นลู่ทางอะไรที่ดีๆเข้ามาท่านรีบทำเลยนะคะในช่วงของเดือนนี้ค่ะ ยิ่งในช่วงของเดือนนี้นะคะมีทั้งดาวพระเกตนะคะมะเร็งในเรื่องของการงานมีดาวพระพฤหัสนะคะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่อะไรทำนองนี้ค่ะให้การสนับสนุนท่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านรีบตักตวงแล้วก็เอาช่วงวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสให้ได้เลยนะคะ ในเรื่องสุดท้ายนะคะที่เราจะมาพยากรณ์ก็คือในเรื่องของสุขภาพชาวราศีเมษจิราอยากจะแนะนำนะคะท่านควรจะไปเช็คร่างกายประจำปีด้วยเพราะมีดาวมฤตยูทับมา ห้าหก ปีแล้วดาวดวงนี้เข้ามามักจะได้โรคที่เราไม่คาดคิดเสมอๆและยิ่งในของช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะมีดวงดาวหลายดวงที่อยู่ในเรือนอริและมรณะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังในเรื่องของความดันหัวใจ เกี่ยวกับโรคกระเพาะแม้กระทั่งเกี่ยวกับอวัยวะเพศด้วยนะคะถ้าเป็นสตรีก็เรื่องมดลูกนะคะส่วนท่านผู้ชายก็ให้ระวังในเรื่องของ ลูกอัณฑะอะไรก็เป็นไปได้ค่ะแล้วก็ให้ใจเย็นๆนะคะห้ามใจร้อนเด็ดขาดนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุเลือดตกผ่าตัดยางออกแล้วก็มีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างแม้กระทั่งความรักคู่ครองของตัวเองก็อาจจะมีเกณฑ์ลงไม้ลงมือได้เลือดอีกเช่นเดียวกันค่ะ ถึงอย่างไรก็ตามนะคะก็ให้ชาวราศีเมษให้มีสติและก็ใจเย็นๆแล้วก็บริหารทุกอย่างให้ดีนะคะแล้วเอาคำพยากรณ์ของจีรานี้นะคะไปปรับนะคะท่านก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้มากพอสมควรเลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ